ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้มๆไว้เนาะ โอ้ย เห่าตายนนดูสิ อ๋อ โอ้ย ถั่วลันเตานะฮะ โอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอเลยทาสแมวค่ะ ฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้า ไปแล้วค่ะ หนาว ทั้งอากาศเย็น ไปแล้วค่ะ หนาว ทั้งอากาศเย็น คงไม่ฟื้นแล้วนะคะโอ้อันนี้อันนี้ อวบมากเลย โอ้ดูพวงนี้ก็อวบมากเลยโอ้ หลังจากเจอติดลบไปหนึ่งคืนก็ ใบผักขี้ตู่ของดิฉันที่ฉันเอามาดมอยู่นั่นน่ะเอานะคะพริกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพริกนั่นนะ หัวแรดิชนะคะก็ เหลืองอ๋อยเลยค่ะเพราะว่า พอเจอ ฝนตกค่ะ อืม แต่ดอกไม้ยังสวยงามอยู่ ถั่วลันเตานะฮะ โอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอเลยทั้งหนาวดอกไม้ที่งามอยู่ก็งามงามนะคะ ความสวยงามก็ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะ ในหัวแรดิชนะคะโอ้ย คงไม่โตแล้วเนี่ย ตาย โอ้ยอุบอวบอ้าวหลุดซะงั้นนะ โอ้ตายนู่นนะโอ้โนเต็มหมดเลยค่ะ ความเหี่ยวความเฉาทั้งหนาวดอกไม้ที่งามอยู่ก็งามงามนะคะ ความสวยงามก็ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะ นะคะไม่รอดนะคะ เฮ้ยทาสแมวค่ะ ฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้า เอา <laughs> เอาฉันต้องเปิดประตูให้เธออีกเอาทาสแมว ทำหน้าที่ทาสก่อนเอาไป อุ้ยแต่หอมอยู่นะ ผักสลัดก็ทนหนาวมากเลยนะคะมะเขือเทศยังเก็บไม่หมด เลยเนี่ย อ่ะเราก็ต้องเปิดไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้มๆไว้เนาะ โอ้ ดูสิ ที่งามก็ยังงามอยู่นะคะ โอ้ เข้าบ้านก่อนค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ หนาว ทั้งอากาศเย็นเลยเนี่ย อ่ะเราก็ต้องเปิดไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้มๆไว้เนาะ โอ้ย อืม นะคะฉ่ำฝนมากเลย โน่นนะคะความเหี่ยวเฉานะคะเอ๊ะอยู่ตรงนี้นะคะน้องแตง เป็นแม่แตงเฉาตายนะคะ ฉันก็ต้องทำใจ ผักของฉัน ทนหนาวไม่ไหวเฮ้ยทาสแมวค่ะ ฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้า อืม นะคะฉ่ำฝนมากเลย โน่นนะคะความเหี่ยวเฉานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไร เอา <laughs> เอาฉันต้องเปิดประตูให้เธออีกเอาทาสแมว ทำหน้าที่ทาสก่อนเอาไป ไอ้ที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอ้ที่สวยงามก็สวยงามอยู่ที่ฉ่ำฝนมากเลยนี่โอ้ยเนาะ ดาวเรือง ไอ้หัวแรดิชนะคะโอ้ย คงไม่โตแล้วเนี่ย ตาย ไปแล้วค่ะ หนาว ทั้งอากาศเย็น ไอหัวแรดิชนะคะโอ้ย คงไม่โตแล้วเนี่ย ตาย บรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกฝนตก ฉันก็ต้องทำใจ ผักของฉัน ทนหนาวไม่ไหว ดอกไม้ยังมีอยู่นะให้สวยงามนะคะ ฉันก็ยอมเดินตากฝนเพื่อจะได้ <laughs> ดอกไม้ยังมีอยู่นะให้สวยงามนะคะ ฉันก็ยอมเดินตากฝนเพื่อจะได้ <laughs> แต่ดิฉันก็ขอเข้าบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าหนาว หนาวมากๆเลยที่ก็เป็น ไอ้ที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอ้ที่สวยงามก็สวยงามอยู่ที่ฉ่ำฝนมากเลยนี่โอ้ยเนาะ ดาวเรืองเอานะคะพริกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพริกนะนะ หัวแรดิชนะคะก็ เหลืองอ๋อยเลยค่ะเพราะว่า พอเจอ ดูแมวนั่งทำมิวสิกวิดีโอนะฝนก็ตกนะ ฝนก็ตกนะแซเหม ไม่เข้าบ้านล่ะ ไอ้ที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอ้ที่สวยงามก็สวยงามอยู่นี่ฉ่ำฝนมากเลยเนี่ยโอ้ยเนาะ ดาวเรือง ดูสิ ที่งามก็ยังงามอยู่นะคะ โอ้ เข้าบ้านก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ หนาว ทั้งอากาศเย็น ไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไรทาสแมวค่ะ ฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้า ฝนตกค่ะ อืม แต่ดอกไม้ยังสวยงามอยู่ ในหัวแรดิชนะคะโอ้ย คงไม่โตแล้วเนี่ย ตาย ทั้งหนาวดอกไม้ที่งามอยู่ก็งามงามนะคะ ความสวยงามก็ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะ ฝนตกค่ะ อืม แต่ดอกไม้ยังสวยงามอยู่แต่ดิฉันก็ขอเข้าบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าหนาว หนาวมากๆเลยนี่ก็เป็นหัวโคราบียังเก็บไม่หมดนะคะยังเก็บไม่หมดผักนะคะ แล้ววันนี้ก็ฝนตกเด ฉันก็ออกมาเก็บไม่ได้นะ ดูแมวนั่งทำมิวสิกวิดีโอนะฝนก็ตกนะ ฝนก็ตกนะแซเหม ไม่เข้าบ้านล่ะ ฝนตกค่ะ อืม แต่ดอกไม้ยังสวยงามอยู่ อุ้ยแต่หอมอยู่นะ ผักสลัดก็ทนหนาวมากเลยนะคะมะเขือเทศยังเก็บไม่หมด ใบไม้เนาะเปลี่ยนสีแล้วอะดูสิเหลือง นะคะ อุ้ยสัตว์แออยู่ตรงนี้นะคะน้องแตง เป็นแม่แตงเฉาตายนะคะบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกฝนตก ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะบ๊ายบาย เอา <laughs> เอาฉันต้องเปิดประตูให้เธออีกเอาทาสแมว ทำหน้าที่ทาสก่อนเอาไป อยู่นะนี่ทนหนาวมากเลยเนี่ยดอกอันนี้ ดอกไม้ที่ทนหนาวมากเลยดอก อืม นะคะฉ่ำฝนมากเลย โน่นนะคะความเหี่ยวเฉานะคะ เพื่อลันเตานะฮะ อืม โอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอเลย คงไม่ฟื้นแล้วนะคะโอ้อันนี้อันนี้ อวบมากเลย โอ้ดูพวงนี้ก็อวบมากเลยโอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไร ไอ้ที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอ้ที่สวยงามก็สวยงามอยู่ที่ฉ่ำฝนมากเลยนี่โอ้ยเนาะ ดาวเรืองเอานะคะพริกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพริกนะนะ หัวแรดิชนะคะก็ เหลืองอ๋อยเลยค่ะเพราะว่า พอเจอ <laughs> หัว